สวัสดีครับผมสัมมะปิเกษตรทำเงินนะครับเนาะ วันนี้ก็ได้มีโอกาส มาถ่ายทำครับผม ธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งครับผมเป็นธุรกิจขาย พันธุ์กาต้นไม้นะครับผมเนาะพันธุ์กาต้นไม้ดอกไม้ หลายๆชนิดนะครับผมมีทั้งดอกดาวเรือง แล้วก็เบี้ยมะละกอ กับเบี้ย มะเขือครับผมพี่น้อง ตรงนี้พี่กายก็อยู่อำเภอภูเรือนะผมเนาะบรรยากาศมันก็ โอ้สวยงามพี่น้องสวยงามครับผมเดี๋ยวจะพาไปสอบถามเจ้าของสวนเพิ่นเนาะครับเนาะว่าต้นกล้านี่เพิ่นขายในราคาเท่าไหร่นะครับผมเนาะมีอีหยังแหน่ครับผมตัวนี้ก็ข้างหลังจะเป็นเขานะผมเนาะ ฝั่งด้านซ้ายมือก็จะเป็นภูเรือนะผมเนาะ อุทยานภูเรือครับผม อุทยานภูเรือครับเดี๋ยวจะพาไปสอบถามเจ้าของสวนเพิ่นนะครับเนาะตอนนี้หนุ่มกับพี่เพิ่นก็กำลังจะซื้อต้นไม้ครับผมกลับไปประดับ ที่สวน ไร่สามพ่อครับผมไร่สามพ่อมันหวานอยู่ปูเฮานะครับเนาะได้พาไปถามเจ้าของสวนเพิ่นเลยครับ
อืมไปเดียว
อืมให้ดูครับ ได้ต้นกลางแน่นุ่มพี่
ฮะ
ได้ต้นกลางยังเนี่ย
ก็ หลายอย่างอยู่ครับมื้อนี้ดอกไม้ พริก
อืมหมกพริก
ผักกระแยง
ผักกระแยง
ครับแล้วก็แยก
ผักกระแยงก็มีครับผม
แยกแล้วก็ดาวเรือง
อืม ดาวเรืองเนาะจะซื้อไปไว้สวนนะครับเนาะ
เนี่ยครับไปประดับสวนดาวกระจาย
ไปประดับสวน
ดาวกระจาย
ดาวกระจายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขอสวัสดีทพ่อกันทพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้ถ่ายทำวิดีโอเดี๋ยวทพ่อเดี๋ยวขอสอบถามนะครับผมอยู่สวนทพ่อซื้อสวนยังไงครับผม
สวน อุสุมา
อุสุมานะพ่อเนาะ ที่อยู่พิกัดอยู่หม่องไหนครับผมอยู่อำเภอภูเรือบ่
อยู่ ที่แรกก็อยู่พุ่นละโรงงามด้านซ้าย
หมอครับผม
มาเซาอยู่นี่
อ๋อหม่องนี้ ที่อยู่หม่องไหนพ่อเป็นไอ้ขอบอกที่อยู่นะครับเพื่อมีผู้สนใจจะได้มาซื้ออยู่สวนพ่อครับผม
ก็เบอร์โทรศัพท์กับศูนย์เก้าสี่
ครับผม
หนึ่งหกสามแปดสี่เจ็ดสอง
ครับผม แล้วพอมีหยังขายนะครับผมอยู่สวนพ่อเนี่ยครับ
โอ้ตอนนี้ยังบ่ได้เฮ็ด
บ่ตอนนี้มีหยังมีดาวเรืองมีดาวเรืองกับผักขะแยงเนาะ
ดาวเรือง ผักกระเยง
ละ
แล้วก็ดาวกระจายผีเสื้อ
ดาวกระจาย อืมผีเสื้อนะครับเนาะ
มีเบิด
ครับผมไอ้เมื่อกี้เบอร์โทรถพรบ่ครับผม
ครับผม
เอาขอขอขออีกสักรอบนะครับผมขออีกรอบนึงครับ
ศูนย์เก้าสี่
ครับผม
หนึ่งหกสาม
ครับผม
แปดสี่เจ็ดสอง
แปดสี่เจ็ดสองครับผมสาวครับผม
ครับครับอำเภอภูเรืออำเภอภูเรือมาแต่
อำเภอภูเรือ
อำเภอภูเรือเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
มาแต่เส้นเลยก็ได้เนาะเส้นวังสะพุงก็ได้
อืมมาตั้งเส้นเลยเส้นไอ้วังสะพุงอะไรนะครับเนาะจะพานเนาะพ่อเนาะ
ครับครับผ่านเบิด
มาภูเรือ
จะพาน อำเภอภูเรือมานะครับตามเบอร์โทรที่ให้
ดอกไม้หลาย
ดอกไม้ลาย
โอลาฟิ
ดอกไม้ลายพี่น้องหน่อย อันนี้คือ
โอลาฟิ
คอลฟิลยังก็
ปลูกอยู่เรือเอาไปปลูกอยู่งานเหลืองก็เถอะ
วอลฟิว
คอลฟิลพี่น้องคอลฟิลครับผม
กินกับ คนก็หลาย
เออกินกับลาบกับป่นก็ได้
อ๋อครับผม
แซ่บ
อืมครับผม
นี่อยู่ครับ
อืมนี่นะพี่น้องนี่แหละครับผมเป็นอีกธุรกิจหนึ่งของใครสนใจ
ครับ
ต้นกล้านะผมกล้าต้นกล้าของดอกดาวเรือง มีผักขะแยงมีคลอโรฟิลมีหลายๆอย่างพี่น้องถ้าสนใจผ่านมาแถว ภูเรือนะครับเนาะก็แวะมาอุดหนุนสวนสพเพิ่นเลยละครับผมตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้บรรยากาศเพิ่นดีแฮงครับผมพี่น้องบรรยากาศดีแฮงครับผม ฝั่งด้านขวามือก็จะเป็นเนินเขาเป็นเขาแล้วผมมาเป็นเนินนะพี่น้องเป็นเขา สวยงามครับผมนี่แหละแต่พ่อขยันขันแข็งแต่เช้าเลยครับ <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งดาวกระจายพี่น้อง นุ่งกำเพก็ได้สร้างดาวกระจายประมาณร้อยต้นนะพี่น้อง ร้อยต้นครับผม นี่นี่นี่พี่น้องดาวกระจายครับผม นี่ดาวกระจาย เนาะพ่อเนาะ นุ่งพี่ยกดาวกระจายบ้างนะ นี่นี่นี่พี่น้อง นุ่งพี่เบิ้งยกดาวกระจายคือให้เบิ้งนี่นี่ เอาดอกตุ่มๆนะกำลังออกดอกโอ้ นี่แหละพี่น้องดาวกระจายครับผม
ได้ละดอก
นี่แหละกำลังดอกตุ่มๆนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละพี่น้อง ต้นกล้าไม่ไม่สดเลยครับผม
มาสหัสลุกขึ้น
ดอกกระจายครับผมดาวกระจาย นี่ครับผมกำลังขนรถไอ้ขนขึ้นรถครับผมดอกไม้จากเมืองเลยจะไปสู่เมืองอุบลแล้วครับผม สู่เมืองอุบลนะครับผมผ่านมากก็ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งนะครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับน้องพี่น้อง ที่แวะผ่านเข้ามาทางอำเภอภูเรือนะผมเนาะอำเภอภูเรือมาทางวังสะพุงก็ได้ครับผมมาทางจังหวัดเลยก็ได้ครับผมถ้าผ่านสวนเนี่ยเนาะพ่อเนาะสวนของสพที่ให้เบอร์โทรไว้แล้วพี่น้องเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับเนาะก็โทรมาสอบถามราคา ดอกไม้เพิ่นได้ครับผม โอ้ยหลายพี่น้อง
ไปพุ่นไปไสว่าบัดนี้ออก เพชรบูรณ์บ่ครับต้อง
เออไปนี่ไปนี่
นี่แหละครับผม
ไปทางใต้
ลง ลงเพชรบูรณ์เลย
ต้นกล้าจะเพาะกันมือต่อมือเลยครับผม
คักคือกันนั่นเนาะ แม่นครับ
โอ้สวยงามพี่น้อง
สิไปสิไปนี่แหละครับ
นี่ครับผมสวยงามมากพี่น้อง นี่ครับผมบริเวณสวนครับผม
ไปไปพุ่นก่อนอยู่ ไปสกล
ทั้งหมดนี่จะเป็นสวนหมดเลยครับผมสวนดอกไม้นะครับผมมีหลายชนิดครับผม
สกลก่อนครับ
เมื่อกี้ก็แนมเห็นไปไปแนมเห็นเป็นใบผู้ด่างนะผมเนาะ ใบใบผู้ครับผม
ไปหาลุงพลบ่โอ้ดังเลยในท่าตู้เป็นล้านแล้ว
ใบผู้นะผม ครับผมบริเวณสวนของเพิ่นครับผมพี่น้อง
ใบพูด
จะอยู่ติดถนนใหญ่เลยเนาะนี่ติดถนนใหญ่เลยครับพี่น้อง ติดถนนใหญ่เส้น
เลย
วังสะพุงภูเรือเนาะ
ครับมันสกุลภูเรือเลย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 
อืมเลยเลยเลยครับผม
เลยภูเรือ
เลยภูเรือนะครับผม จังหวัดเลยอำเภอภูเรือเนาะพี่น้องเนาะไพวานนะครับผมเป็นละเส้นวังสะพุงภูเรือแหละครับ นี่กำลังขนขึ้นรถเลยพี่น้องสู่เมืองอุบลครับผมสู่ไร่สามพอ มันหวานญี่ปุ่นของเขาเลยล่ะพี่น้อง ซื้อไปตกแต่งสวนนะครับผม โอ้ได้ปลาขะแยงพอเนาะนุ่งพี่เนาะ ปลาขะแยงก็ได้บักพริกก็ได้
บ่ครับมันมันมีตัวกันอยู่
อันนี้
ตัวนี้มันสิดึงขามาตรงนี้มันสิ
ต้นยังนี่ไอ้
ฮะ ยังนะท็อปบาทดิเนี่ย
ไอ้
ฮะ
ไอ้
เอียงว่าอันนั้นนะลิลี
เอ้า คนขายโมโหซื้อต้นไม้แล้วก็
สังกรณีสีส้ม
สัง สังกรณี
ช้างกรณีเนาะครับ
สังสัง
สังโอ้ สังกรณีพี่น้องเป็นต้นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
กัน
สังกรณีครับ
ตัวนี้เนาะวะเนาะ
อันนี้ต้นมันใหญ่บ่นี่เฮ้ยเท่าว่า
นะไงครับ
จะเป็นพุ่ม
เป็นพุ่มมันบ่
พุ่มแง่ขึ้นมา
ตัดต่อเดี๋ยวให้ไง
อ๋อบัดนี้เป็นแห้งตัดแห้งแตกพุ่ม
มันจะเป็นคล้ายๆเข็มมันเป็นพุ่มขึ้นยังไงนะ
อ๋อ อันนี้พี่น้อง
ไม่พุ่ม
ช้างกรณีจะเป็นไม้พุ่มครับผม
สังสังมันเป็นสางเนี่ย
สังสังสัง
สังบ่
สังเออสัง
สร้าง
สังโอ้ขอเอ้ยขออภัยหลายเด้อพี่น้องเนาะ
มันเป็นคล้ายๆเนี่ย
สังกรณีครับผม
คล้ายๆ เป็นเก็บคล้ายๆเลย
อ๋อเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดยังหอยนี่เนาะมันบ่มันจะเป็นออกออกดอกครับอันนี้ต้นไม้นี่จะเป็นต้นไม้แบบว่าต้นไม้พุ่มนะผมออกเป็นพุ่มนะครับนอกคล้ายๆก็ยังดอกเข็มเองครับ
อืม ครับครับ
คล้ายๆยังดอกเข็มเนี่ยครับผม
ใช่
เอาเอาหนีไปได้ไหม
อ๋อเนี่ยเอาใส่ได้ไหมครับผม
บ่หาเทียได้ไปซื้อใหม่อีกไม่ค่อยบ่ได้แกะหรือ
อืม
คุ้มไปยังถือว่าเป็นหา
อืม
เนี่ยนี่ปลาไทยแค่กัน
ครับผมพี่น้อง
คุ้มซื้อ
นี่กำลัง ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับผมก็เตรียม ปิดให้ดีๆครับผมบ่ให้โดนลมเนาะพี่น้องเนาะ
มาเลยบ่
ไปไกลครับผมจากเมืองเลยสู่เมืองอุบลครับผมพี่น้อง
ดึงไง
บรรยากาศดีครับผม
ครับประกาศ
เป็นหอดบ้านมันสิเต็มรถอยู่
ผู้ใดผ่านมา ผู้ใดผ่านมาแถวเมืองเลยก็มา
ไปแกะแกะนั่งอีก
แวะมาเที่ยวมาชมดอกไม้ได้นะครับนอกสวนนี่แหละครับผม
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ใต้คลิปเลยพี่น้องถ้าไม่ได้สนใจ พันธุ์ต้นกล้าต้นไม้หลายๆอย่างครับผมทั้งดอกดาวเรืองทั้ง บอนสเตล่าทั้งต้นบกฮุง ผักขะแยง
มอนมอนสเตล่าหรือมอนสเตล่า
แล้วก็
มอนมอนมอนก็คือมอน
บอน
มอน
มอน
เออ
บอนสเตล่ามอน
มอน
มอนสเตล่าพี่น้อง
โอ้ยสิได้ไปตัดออกมา
<laughs> ก็บ่ค่อยสันทัดปานใดนะครับเนาะพี่น้องเนาะไอ้ละก็ค่อยมาสอบโทรมาสอบถามกันครับผม โอ้หลายอย่างครับผม มื้อนี้หนุ่มคำพี่ก็
เรือก็มีครับ
หนุ่มคำพี่แล้วก็บ่าวท่านก็จะได้จบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ
ครับผม
แต่ฝากติดตามช่องสัมมะปิเกษตรทำเงินนะครับเนาะว่าจะได้พาไป ถ่ายทำและไปเบิ่งธุรกิจอีหยังอีกได้หลายอย่างนะครับเนาะมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม เจ๋ง